ได้ฟังท่านไพศาลในเบรกที่แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคลียร์และเข้าใจกันแล้วนะคะว่าทำไมประชาชนหลายๆคนเนี่ยเขาถึงต้องลุกขึ้นมาส่งเสียงดังๆกับการที่รัฐบาลพยายามจะไปเจรจาโดยอ้างว่า มาเจรจาผลประโยชน์ทางทะเลที่ไม่ต้องไปพูดถึงดินแดนมันจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะเพราะกลายเป็นว่าเราจะเสียอธิปไตยของเราไปให้กับทางประเทศกัมพูชาเมื่อมันเป็นเช่นนี้ค่ะ คดีในทางอาญาเห็นว่าร้ายแรงถึงกับเป็นกบฏเลยเหรอคะท่านคะ
เป็นกบฏครับ
อืม
อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่แดนอธิปไตยนะครับถ้าเราไปยอมรับตามที่เขมรพูดเนี่ยทั้งที่ยังไม่ปักปันกันนะครับแต่ถ้าเราไปยอมรับเข้าทั้งที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนยังทำงานอยู่เนี่ย
อืม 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 อืม
ถ้าว่าคุณยอมรับยกเกาะกูดให้เขมรไปครึ่งด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะที่เขมรเขาลากเส้นเนี่ย เนื่องจากระยะชายแดนไอ้ริมทะเลของเกาะกงเนี่ย มาจนถึงเกาะกูดเนี่ยมันไม่ถึง200ไมล์ทะเล
อืม
เพราะมันต้องผ่านเกาะกงไปแล้วเขมรเนี่ยก็ลากเส้นเนี่ยผ่านเกาะกูดไปนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้า
จึงทำให้พื้นที่ดินเกาะกูดเนี่ยครึ่งหนึ่งเป็นของเขมรไปอีก
อืม งั้น
นั่นเกาะกูดนะครับครึ่งหนึ่งเป็นของเขมร
เออ แล้วถ้าไอ้พื้นที่ที่เราเถียงกันตรงนั้นนะคะเรา50-50ไปเลยมันได้ไหมคะโดยที่ไม่ต้องมาพูดถึงเรื่องของดินแดนอะ
คือถ้ามันเป็นเงินในปากกระเป๋าของเราเนี่ยมันอาจจะกระทบเราคนเดียวแต่นี่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมืองนะครับ
อืม
เป็นเรื่องของดินแดนเป็นเรื่องของอธิปไตยที่บรรพชนเขาเสียสละเลือดเนื้อชีวิตพิทักษ์รักษาไว้ใครเขาจะยอมนะครับ
อืม
ทีนี้วิธีแบ่งของเขมรนี่ก็ประหลาดวิปริตที่สุดไม่เคยมีในโลกนะครับ คือเนื่องจากชายทะเลเกาะกงเนี่ย มาจนถึงเกาะกูดเนี่ยมันไม่ถึง200ไมล์ทะเล
ค่ะ
แต่เขมรเนี่ยก็เลยลากเอาจากชายทะเลนั่นน่ะ
อืมเพราะเขาอ้างว่ามันเป็นดินแดนของเขา
ผ่านเกาะกูดเลย
อาพอ 200 มันก็เลยผ่าไป
เมื่อผ่านเกาะกูดก็ครึ่งหนึ่งก็ทำให้พื้นที่ดินแดนเกาะกูดของเราเนี่ยเป็นของเขมรไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เมื่อมันยังไม่ถึง100-200 ไมล์ทะเลก็ลากต่อจากเกาะกูดเข้ามาในอ่าวไทยล้ำเข้ามาอีกเกือบ100
อืม อืม
ไมล์ทะเล
อืมอืม
เพราะไอ้ชายฝั่ง ด้านเกาะกูดด้านที่ติดอ่าวไทยทั้งหมดนี่นะครับมันเป็นของไทยเพราะดินแดนเขมรไม่ได้อยู่ตรงนี้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นไอ้ฝั่งทะเลของเกาะกูดเป็นของไทยเนี่ย ไอ้แดนอธิปไตยของไทยในเกาะกูดตรงนี้ก็ ทั่วไปอ่าวไทย200 ไมล์ทะเลถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่เขมรเนี่ยลากผ่านเกาะกูดยึดเกาะกูดไปครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วคุณยังบอกไม่เสียอธิปไตยได้ยังไง และคุณยังทะลุเกาะกูดเข้ามาในอ่าวไทยอีกเป็น100 ไมล์ทะเลเนี่ย
โอ้โฮ
จึงทำให้เราเสียดินแดนจำนวนมาก
ค่ะ
ซึ่งการทำให้เสียดินแดนอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องรอให้สำเร็จหรอกครับแค่พยายามจะทำก็เป็นความผิดตามกฎหมายอาญาแล้ว เพราะประมวลกฎหมายอาญามีความผิดฐานกบฏอนาในราชอาณาจักรเนี่ยคือการทำให้ดินแดนส่วนหนึ่งส่วนใดของราชอาณาจักรเนี่ย ตกไปเป็นของคนอื่นนะครับทำให้สูญเสียไปซึ่งดินแดนเนี่ย ก็เป็นความผิดฐานกบฏในราชอาณาจักร
อือฮึ
ความผิดสำเร็จก็เป็นกบฏ 100% แต่ถ้าแค่แถลงนโยบายนี่มันพยายามจะทำเป็นความผิดฐานพยายาม
อืม อือฮึ
ข้อหากบฏเนี่ยแค่พยายามก็มีความผิดแล้วนะครับเพราะคุณวีระแกจึงจะยื่นเรื่องนี้อีกคำร้องหนึ่ง
อืม
แต่เนื่องจากว่าการดำเนินคดีอาญากับนักการเมืองเนี่ยกฎหมายเขาต้องให้ไปยื่นคำร้องต่อปปช เป็นอำนาจของปปช
ค่ะ อือฮึ
ปปชก็ต้องรีบทำการตรวจสอบไต่สวน ถ้าเห็นว่าเรื่องมีมูล
อืม
ก็ต้องเอาเรื่องนี้ส่งไปยื่นต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อให้ลงโทษฐานกบฏในราชอาณาจักร
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันถ้าศาลรับก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน
อืม แต่พูดถึงปปชอ่ะแอนจำได้ว่าในหลายๆกรณีหลายๆวาระเนี่ยเขาต้องรอให้รัฐบาลทำก่อนถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็จะมีคำที่บอกว่ายังไม่ได้เกิดการกระทำ ก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การพิจารณาได้
คือความผิดเนี่ยนะมันมีสองแบบแบบหนึ่งคือความผิดสำเร็จ 100% แล้วอันที่สอง แค่ชั้นพยายามนี่ก็เป็นความผิดตามกฎหมายแล้ว นี่ความผิดบางอย่างชั้นพยายามนี่ไม่ผิด
อืม
แต่บางอย่างเนี่ยอย่างเช่นการกบฏในราชอาณาจักรเนี่ยชั้นพยายามก็ผิดแล้ว
อืม อืม
เพราะกฎหมายไม่ยอมให้คุณทำจนสำเร็จเพราะให้สามารถสกัดได้ตั้งแต่ชั้นพยายามเพราะการแถลงนโยบายและพยายามจะเร่งรัดทำเรื่องนี้กันเนี่ยอยู่ในขั้นพยายามกบฏในราชอาณาจักรแล้ว
อืม
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วจึงสามารถไปร้องต่อปปชได้เลย
อืม
และผมเชื่อปปชวันนี้นะครับแม้ผู้ตรวจการแผ่นดินวันนี้เนี่ยแม้ยังไม่มีคำร้องไปถึงเนี่ยท่านก็มีหน้าที่ต้องทำการตรวจสอบไต่สวนแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าท่านไม่ใช่เจเวตนี่ ท่านมีหน้าที่ในการตรวจสอบไต่สวนเมื่อความปรากฏขึ้น ไม่ว่าท่านเห็นเองรู้เอง
ค่ะ อืม
หรือว่ามีใครไปร้องก็แล้วแต่ต้องมีหน้าที่ตรวจสอบไต่สวน
อือฮึ
เพราะไอ้การผู้ร้องนี่แค่ไปกระตุ้นเท่านั้นเองนะครับความจริงในกฎหมายเนี่ยอย่างผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขามีอำนาจตรวจสอบไต่สวนตอนนี้ต้องอย่างปัจจุบันนี้เรื่องก่อกูดเนี่ยเรื่องเจรจาประโยชน์ทับซ้อนเนี่ย ถือว่าคณะกรรมการตรวจการแผ่นดินรู้ไหมรู้แล้ว ถ้าใครไม่รู้ต้องตาบอดแล้วขาดคุณสมบัติที่จะเป็นกรรมการตรวจการแผ่นดินแล้วหรือปปชก็เหมือนกันวันนี้รู้ไหมรู้แล้ว
ค่ะ อืม
ถ้ารู้แล้วแล้วคุณยังไม่ทำการตรวจสอบไต่สวนนั่งรอเขามาร้องเนี่ยก็คือประพฤติตนด้อยค่าตัวเองเป็นเจวิตถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ต้องมีคนไปติดสินบนไหว้วานศาลกล่าวคุณจึงจะทำงาน
อืม
อย่างนี้คุณไม่ควรจะเป็นอีกแล้ว
แต่ทีนี้เขาจะรู้ได้อย่างไรคะว่ารัฐบาลจะไปเจรจาอย่างไรอาจจะไปเจรจาโดยที่เราไม่ได้เสียอธิปไตยหรือว่าไม่ได้เสียผลประโยชน์ก็ได้ถูกไหมคะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เสียอธิปไตยใช่ไหมครับการแถลงนโยบายคือจะเร่งเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนในอ่าวไทย
อืม
ซึ่งการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยคุณจะเจรจาได้คุณต้องยอมรับว่าเขมรมีเขตอธิปไตยแดนอธิปไตยในอ่าวไทยและเกาะกูดแล้วถูกไหมครับ
อืม อื
ถ้าคุณไม่ยอมรับนี่คุณจะไปเจรจาทำวิมานอะไร
ม
เพราะเขาไม่มีสิทธิ์
อืม
เช่นถ้าคุณถือว่าคุณเป็นเจ้าของอธิปไตยบริเวณเกาะกง
อ๋อ
ตรงหลักเขตที่ 73 74 เนี่ย แม้วาเดียวนี่นะครับ200 ไมล์ทะเลนับจากริมฝั่งเกาะกงมาในอ่าวไทยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นของไทย
อืม
แล้วคุณต้องไปเจรจาอะไรมันการที่คุณไปเจรจาถ้าคุณยอมรับว่าเขมรมีดินแดนอยู่ถึงชายฝั่งอ่าวไทย
อือฮึ อืม
วัดจาก2ไมล์ทะเลตัดเกาะกูดไปซีกหนึ่ง
อือฮึ
ทะลุเกาะกูดมาอีกเป็น100 ไมล์ทะเลเนี่ยเป็นของเขมร
อืม
เมื่ออย่างนั้นจึงจะเกิดสิ่งที่คุณเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน
อือฮึ
มันแค่พยายามอย่างนี้แถลงนโยบายอย่างนี้แล้วย้ำแล้วย้ำอีกอย่างนี้คือความพยายามกระทำความผิดแล้วนะครับเป็นความผิดตามกฎหมายแล้ว
อืม อืม
ปปช.สามารถทำการตรวจสอบไต่สวนได้แล้ว ไม่ต้องรอจนถึงขั้นมาฟ้องและผมเชื่อว่าตอนนี้เขาก็รวบรวมหลักฐานแล้วนะครับเพราะว่าอะไรมีหลักฐานชัดเจนตั้งหลายชิ้นแล้วนะครับหนึ่งหลักฐานที่มีข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบนโยบายที่ไปแถลงต่อรัฐสภานี้มีเป็นหลักฐานราชการ
อือฮึ ค่ะ
สองการแถลงข่าวของสื่อมวลชนมากมายว่ารัฐบาลจะแถลงอย่างนี้ สามหลักฐานการแถลงนโยบายของนายกรัฐมนตรีในสภาจะเร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อน สามการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีหลายคนว่าจะเร่งเจรจาพื้นที่ทับซ้อนรวมทั้งนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ รวมทั้งรองนายกภูมิธรรมด้วยเนี่ยก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้หลักฐานมันพวกนี้มันชัดเจนแล้ว
อือฮึ
ทีนี้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ที่ฝรั่งเศสยอมยก3จังหวัดคืนประเทศไทยก็มีเป็นหนังสือถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ ที่ประเทศไทยถือครองมาตลอดมาเนี่ยก็ชัดเจนก็มีอยู่แล้วเพราะหลักฐานมันมีมากหมดแล้วนะครับและที่สำคัญการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
อือฮึ
มันถูกรัฐบาลยกเลิกไป MOU ตอนปี 54 ก็เกิดขึ้นในรัฐบาลพรรค ไทยรักไทยและมายกเลิกในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีหลักฐานชัดเจนมาก สามารถถ้าตรวจไต่สวนจริงๆเนี่ย1 เดือนจบเลย
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าสิ่งที่รัฐบาลทำอย่างไรเสียก็โดนแน่ๆใช่ไหมคะ
ครับ คือมันโดนตั้งในส่วนความผิดทางการเมือง คือ ความผิดทางการเมืองคือความผิดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา1ความผิดต่อกฎหมายยาคือกบฏในราชอาณาจักรนี่2ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยร้ายแรงทั้งนั้น
อืม
เรื่องหนึ่งก็เป็นความผิดทางการเมือง เรื่องที่สองเป็นความผิดตามกฎหมายอาญา และเรื่องที่สามที่จะไปร้องนายทะเบียนพรรคการเมืองนี่เป็นความผิดต่อพรรคการเมือง
อ
ต้องยุบพรรืคต้อง
ม
ตัดคุณสมบัติตัด ถอนเพิกถอนคุณสมบัติของกรรมการบริหารพรรคเนี่ยเพราะเรื่องนี้สนุกนะครับ
อืม อืม
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นจะเกิดผลขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยครม.ไปทั้งคณะ
ค่ะ
ทำไม ปลัดกระทรวงทุกกระทรวงต้องรักษาการนะครับ
อืม
แล้วอาจต้องนำเสนอนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการสรรหานายกรัฐมนตรีก็จะต้องนำความขึ้นทูลเกล้า เพื่อโปรดเกล้าตั้งนายกรัฐมนตรี ก็ได้
อืม
งั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก และที่สำคัญในทางสังคมวันนี้มีคนไทยทุกคนยอมรับได้ไหม ให้คุณเอาแผ่นดินประเทศไทยไปยกให้เขมรแล้วเอาประโยชน์ในทะเล ซึ่งเป็นของไทยคนไทยรู้ทุกคนอ่ะเอาไปเจรจาแบ่งให้เขมรเนี่ย
ค่ะ
มันจะได้ยังไง
อืม
อย่าว่าแต่แผ่นดินเลยแม้เงินในกระเป๋าเนี่ยเรามี500 บาท1,000 บาทเนี่ยอยู่ๆใครมาอ้างว่าเป็นเจ้าของแล้วขอแบ่งครึ่งเราจะมีใครสักกี่คนที่ให้ไม่มีแล้วครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเราจะทำยังไงกันดีอะคะในเมื่อ ไอ้สมมุติว่าเรามีของอยู่ตรงเนี้ย แต่อย่างยกตัวอย่างก๊าซเนี่ยมีคนบอกว่า15ปีมันก็จะหมดไปแล้วมันก็จะหายไป
ก็ทำไมเราไม่ไปขุดล่ะครับ
อืม
เราไปขุดได้แต่ที่ไม่ขุดเพราะว่าขุดแล้วมันได้แก่ประเทศ มันไม่ได้ประโยชน์ส่วนตัว
อ
แต่ถ้าไปืเจรจาเป็นประโยชน์ทับซ้อนยกให้เขมรไปครึ่งกันไปขอแบ่งเขมรได้เขมรมันไม่ใช่เจ้าของนี่อยู่ๆไปยกสมบัติให้เขาแล้วก็ขอแบ่งกันหน่อยมันก็ให้เราสัก
ม
30% 40% เนี่ย
อืม
ตอนนี้เราไปขุดได้ทำอะไรได้ทำไมไม่ทำนะครับนี่เป็นคำถามว่าทำไมคุณไม่ทำอย่างเช่น
ซึ่ง
บริเวณฝั่งทะเลด้านที่ติด จากชายแดนเกาะกูดนะครับจากริมฝั่งเกาะกูดมาในอ่าวไทยเนี่ยซึ่งอันนี้ก็ชัดๆเป็นของไทย
ค่ะ
100% เนี่ยทำไมคุณไม่ไปทำซึ่งมันก็ทำได้
อืม ค่ะ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การสู้รบ
ทำไมต้องอยากให้เขมรมาร่วมทำมาร่วมแบ่งก็เพราะอะไรเพราะคุณจะไปขอแบ่งกับเขมรใช่หรือเปล่า
อืม อืม มันจะไม่นำไปสู่การสู้รบใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่าเราไปทำแบบนั้นนะคะ
ก็เราทำในเขตของเราใครจะไปสู้รบอะไรล่ะ อย่างนี้ติดชายทะเลเกาะกูดในอ่าวไทยด้านอ่าวไทยนี่นะครับไปขุดดูสิใครจะทำอะไรได้
อืม อืม อืม
กองทัพเรือเขาก็ดูแลมาแต่ไหนแต่ไร
นี่พูดถึงกองทัพเรือพลเรือเอกจุมพลลุมพิกานนท์นะคะท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเนี่ยบอกว่า MOU ฉบับนี้ก็คือหมายถึง MOU 44เนี่ยนะคะจะเป็นการกรองขออภัยจะเป็นกรอบที่ทั้งสองประเทศจะหยิบขึ้นมาเจรจากันต่อว่าเขตแดนทางทะเลของใครควรจะอยู่ตรงไหนรวมถึงเจรจาผลประโยชน์ในเขตพื้นที่พัฒนาร่วมกัน
อีตาลุงนี่ไม่พูดถึงเขตอธิปไตยทางบก คือการที่พูดในทะเลเนี่ยคือแดนอธิปไตยคุณพูดเขตแดนให้มันมั่วกันไปคุณแยกดิครับว่าเขตอธิปไตยอย่างหนึ่งแดนอธิปไตยอย่างหนึ่งนี่คุณพูดเป็นรวมไปหมดได้ยังไงทั้งที่ประวัติศาสตร์ก็เป็นมาและคุณพูดนี้เพื่ออะไร
อืม
และมันตรงกับความจริงไหมล่ะ
อืม
ถ้าเขตอธิปไตยไม่ชัดเจนแดนอธิปไตยจะเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่ผมบอกเนี่ยที่คุณอนุทินไปเซ็นเนี่ยก็คือหลักฐานยืนยันว่าเขตอธิปไตยตรงชายแดนตรงชายทะเลเกาะกงนั้นน่ะยังไม่ชัดเจน
อืม
เมื่อยังไม่ชัดเจนการที่คุณไปยอมรับว่าเป็นของเขมรเนี่ยคุณบ้าหรือเปล่าคุณขายชาติหรือเปล่า
ค่ะ
นี่เป็นนายทหารใช่เปล่า
อืม อืม เพราะว่าเขามีการหยิบยกในส่วนของเนื้อหาใน MOU 44 ขึ้นมาด้วยนะคะท่านคะ
ก็ถูกเพิกถอนไปแล้วนี่
อื
MOU นี้เขาก็ถูกกล่าวหาเป็น
แต่
MOU ขายชาติใช่ไหมครับ ก็มาเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกเนี่ยมีข่าวว่ามีคนไทยเนี่ยไปชวนเขมรเนี่ยให้มาอ้างเรื่องนี้
อืม
แล้วจะไปขอแบ่งประโยชน์จากเขมร
อืม
เพราะถ้าเป็นของไทย 100% เนี่ยเรามีสิทธิ์ขุดเป็นประโยชน์ได้แก่ประเทศไทย 100% แต่นักการเมืองจะไม่ได้ประโยชน์เพราะมันเป็นของชาติแต่ถ้าไปยกให้เขมรแล้วไปขอแบ่งจากเขมรนี่มันก็ได้เพราะจึงมีความพยายามจะผูกความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเขมรเนี่ยลึกซึ้งก็เพื่ออันนี้ครับ
อืม แล้วถ้ายกเลิกไปแล้วทำไมถึงยังคงมีความพยายามที่จะนำมา
ก็เนี่ยก็พยายามจะฟื้นขึ้นมาอีกให้ได้
อืม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาอยู่ตั้ง 8-9 ปีเขาไม่เห็นแตะต้องเรื่องนี้เลยเพราะเขารู้มันเป็นของไทย
อืม
แต่ทำไมพรรครัฐบาลชุดใหม่มาถึงวันแรกก็เอาเลย ก็เพราะเป็นเรื่องที่มันคาราคาซังจะมาสืบทอดงานเดิมตาม
อืม
MOU 44 ซึ่งถูก54ซึ่งเป็น MOU ที่ถูกหาว่าขายชาติมากที่สุดนะครับนั่นน่ะมันเริ่มต้นตรงนั้น
อืม
แล้วดูสิครับหลังจากเกิด MOU 54 มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนักการเมืองสองประเทศเนี่ยที่เขาผูกสัมพันธ์อะไรกันนั่นเพื่ออะไร ก็มันก็สอดสมคล้อยกับที่เขากล่าวหาใช่ไหมครับ ว่าอยู่ๆเนี่ยคุณยกสมบัติของชาติให้เขมรไปครึ่งหนึ่งแล้วคุณไปขอแบ่งจากเขมร และจนวันนี้เนี่ยคุณสามารถขุดเจาะพลังงานได้ทำไมคุณไม่ทำโดยเฉพาะด้านฝั่งเกาะกูดมาอ่าวไทยเนี่ยคุณทำได้คุณก็ไม่ทำทำไมคุณต้องไปกระดีกระด้าที่จะไปเจรจายกให้เขมรไปครึ่งหนึ่ง
อืม อืม อืม
และไม่ใช่ผลประโยชน์ในทะเลนะถ้าคุณยอมรับเนี่ยคุณยกเกาะกูดให้เขาอีกครึ่งด้วย ซึ่งมันขัดกับพระราชโองการในรัชกาลที่ 9ขัดกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส และคุณยังกล้าทำ และคุณยังจะเอาอะไรมาเถียงอีก
อืม แสดงว่าก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้ถูกไหมคะ
ก็คุณเราเป็นผลประโยชน์ของเราเราไปทำเนี่ยครับไปขุดผลประโยชน์มาเลยแต่ว่าถ้าไปขุดเจาะน้ำมันในอ่าวไทยบริเวณตรงเกาะกูดนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์ของชาติถูกไหมครับนักการเมืองมันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ถ้าไปยกให้เขมรแล้วไปขอแบ่งเขมรเนี่ย
อืม
ก็จะได้อยู่ใช่ไหมครับเช่นบอกผลประโยชน์หลายสิบล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
ถ้ายกให้เขมร5 ล้านล้านบาทหรือ6 ล้านล้านบาทแล้วไปขอแบ่งแล้ว2 ล้านล้านบาทเขมรคงจะแบ่งให้เราทำบุญทำทานเพราะอยู่ๆเอาลาภไปให้เขาดื้อๆ
อืม แต่การที่แหมขนาด ทหารเรือ ท่านระดับท่านพลเรือเอกยังพูดแบบนี้นี่ แล้วเรื่องราวมันจะยังไงล่ะคะเนี่ย
คือทหารก็มีบางพวกนะครับบางคนก็ขายชาติก็มีนะครับ ไม่เห็นเลยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
อ๋อ
ในสมัยพระเจ้าบุเรงนองอ่ะก็เพราะพระยาจักรีไม่ใช่เลยครับ
อืม
ขายชาติ แล้วในสุดจะไปขอเข้าพม่า พระเจ้าบุเรงนองเลยสั่งให้ประหารชีวิตเลยคนขายชาติอย่าไปเลี้ยงเปลืองข้าวสุก
อืม
อันคนพวกนี้ เพื่ออะไร ทหารทุกคนมีหรือปฏิญาณต่อธงชัยเฉลิมพล ที่จะทำหน้าที่พิทักษ์รักษาเอกราชธิปไตยของชาติและถ้าใครมาพูดยกแผ่นดินให้เขมรเนี่ย ก็คุณก็ทรยศใช่ไหมครับอันที่คุณปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนี่ยเป็นความล้มเหลว คนเหล่านี้ อย่าว่าแต่ประชาชนเลยทหารด้วยกันเขาก็เดียดหยาม
อื เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ย ถ้า จริงๆไม่ว่าจะเดินหน้าหรือไม่เดินหน้าก็เรียกน่าจะเป็นจุดตายของรัฐบาลได้แล้วถูกไหมคะเพราะถ้า
ก็ใช่ครับผมต้องบอกเรื่องนี้เป็นจุดตายของรัฐบาลนี้ เพราะว่าไม่มีใครสักคนที่จะยอมหรอกครับ ยังมีคนขายชาติไม่กี่คนหรอกครับ
อืม
ที่เที่ยวด่าคนรักชาติว่าเป็นพวกขายเป็นพวกคลั่งชาติเนี่ย
คลั่งชาติ ท่านไพศาล
ก็เนี่ยวันนี้คุณอยากคุณรัฐบาลคุณขุดสิครับ ไปขุดที่เกาะกูดที่ด้านฝั่งอ่าวไทยเนี่ยเพราะมันติดกับเขตแดนประเทศไทย เกาะกูดเป็นของไทย 100% ติดกับตำบล จากเทศบาลตำบลเกาะกูดนั่นแหละลงมาเนี่ยคุณไปขุดสิครับ แต่เมื่อคุณไปขุดเจาะเนี่ยผลประโยชน์มันได้แก่ประเทศชาติคุณอาจจะไม่ได้อะไรคุณเลยไม่สนใจจะทำใช่ไหมครับ
อืม
ทำไมคุณไม่รีบทำตรงนี้ ทำไมคุณไปเดือดร้อนที่จะยกให้เขมรนักหนา
อืม
เพราะว่าคุณไปขอแบ่งประโยชน์กับเขาใช่หรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับ ใครก็ตามที่จะ กระดีกระดาจะแบ่งผลประโยชน์ทับซ้อนกับเขมรนี่นะครับคนนี้จะได้รับส่วนแบ่งผลประโยชน์จากเรื่องนี้ ซึ่งถ้าเขาไม่อยากได้ผลประโยชน์เรื่องนี้นะครับเขาสามารถขุดเจาะพลังงานในอ่าวไทยได้เลยณวันนี้เวลานี้ก็สามารถทำได้แล้วแต่เขาไม่ทำเพราะถ้าทำแล้วประโยชน์ตกได้แก่ชาติบ้านเมือง
อืม
ตกได้แก่ประชาชนทั้งประเทศแต่ถ้าไปยกให้เขมรแล้วไปแบ่งจากเขมรเนี่ยเขาก็ได้เขาคนเดียวถูกไหมครับ มันถึงพยายามสร้างความสัมพันธ์พิเศษกันขึ้นมา
อืม อืมแต่ถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตดูเหมือนว่าต่างฝ่ายทั้งประเทศกัมพูชาเองแล้วก็ไทยเองก็คือเหมือนแบ่งสัมปทานไปให้กับบริษัทที่เขาจะมาขุดเจาะน้ำมันกันไปหมดแล้วตั้งแต่ปี
คือใครจะแบ่งนั้นมันสำคัญเป็นเจ้าของนะถ้าคุณไปแบ่งในของที่คุณไม่มีคุณก็ไม่มีจะแบ่งเป็นการแบ่งลม
2515 ใช่ไหมคะ อืม คือแบ่งไปแล้วแต่ว่ากลายเป็นว่าก็
คือเพราะว่านักการเมืองไทยเนี่ยที่มีอำนาจไปให้เขาให้เขมรเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะได้ไง
อา
เมื่อเขาเชื่อมั่นเขาจะได้เขาต้องหาคนมาลงทุนเขาก็เตรียมไปเขาก็ทำไป
อื ม อืม
แต่ว่าที่ทำนั้นมันไม่มีรากฐานความเป็นจริง ในทางเขตอธิปไตยแดนอธิปไตยหรือกฎหมายระหว่างประเทศเลย
อืม
ไม่สอดคล้องกับความเป็นไปในประวัติศาสตร์เลยไม่ต้องมากเอาที่คุณอนุทินไปเซ็นสัญญานี่แหละครับก็คือหลักฐานยืนยันว่าเขตอธิปไตย
อืม
ของไทยกัมพูชายังไม่ชัดเจน คณะกรรมการปักปันเขตแดนเลยต้องปักปันเขตแดนต่อไป ถ้าสมมติว่าชายฝั่งทะเลเกาะกงนะครับแม้1 วาเนี่ยเป็นของไทยไอ้200 ไมล์ทะเลนั้น ก็ไม่ใช่ของเขมรแล้วก็เป็นของไทย
อือฮึ
สัมมหาอะไรกับถ้าเขตแดนนี้มันอยู่ลึกเข้าไปใน อยู่ในเกาะกงนะครับลึกเข้าไปจนใกล้แผ่นดินเขมรเนี่ย ดินแดนของไทยในจังหวัดประจันคีรีเขตก็จะไปดีกว้างไกลเป็นจังหวัดหนึ่งได้เลย ซึ่งมันเคยเป็นมาแล้ว
อืม อืม เรื่องนี้จะจบลงบนโต๊ะเจรจาหรือจะไปจบกันที่ศาลโลกคะท่านคะ
คืออย่าให้ใครขู่ศาลโลกมาอ้างนะครับ
อืม
ผมเนี่ยอาจารย์ผมเนี่ยเป็นผู้ที่ทำเรื่อง ในการที่เขมรจะเอาที่ดินนั้นเป็นที่ตั้งปราสาทพระวิหาร เพราะเราเรื่องนี้เราไม่มีทางแพ้ครับ
อืม
ต่อให้เขมรไปฟ้องเราไม่มีทางแพ้ ซึ่งศาลโลกก็วินิจฉัยมาแล้วนะครับ ว่าประเทศทั้งหลายเนี่ยที่ถูกฟ้องคดีต่อศาลโลกเนี่ย ถ้าไม่ยอมรับอำนาจศาลไม่ยอมรับคำฟ้องเนี่ยศาลโลกก็ไม่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีได้ เหมือนกรณีพระวิหาร เดิมเนี่ย ก่อนสมัยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยมันต่อเนื่องกันนะครับมีการไปฟ้องเอาตัวปราสาทเขมรไปฟ้องเอาตัวปราสาทพระวิหาร
อืม
รัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยก็ไปรับคำฟ้อง คือยอมรับอำนาจศาลโลกก็ตั้งคณะทนายไปจ้างฝรั่งต่อสู้คดี
อืม อืม เพราะเราก็คิดว่าเราน่าจะชนะใช่ไหมคะ
ใช่ครับทีนี้พอมีการ พอเริ่มต้นเรื่องนะครับเฉพาะเอาตัวปราสาทนะเขมรไม่ได้ฟ้องที่ดินที่ตั้งปราสาทเขมรก็มายื่นคำร้องขอเพิ่มเติมฟ้อง
อืม
ให้รวมที่ดินที่ตั้งปราสาทด้วย เขายื่นต่อศาลโลกศาลโลกก็ต้องสั่งให้รัฐบาลไทยเนี่ย คัดค้านหรือโต้แย้งว่าที่เขมรขอแก้นี่จะว่ายังไง
อือฮึ
เรื่องก็ส่งมาที่คณะรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์
อืม
จอมพลสฤษดิ์ก็มอบให้เจ้าพระยาพระยาตกาลีนิพนธ์เนี่ยไปพิจารณาเรื่องนี้เพื่อนำเสนอต่อครม.จอมพลสฤษดิ์บอกว่าเรื่องนี้ขอให้เจ้าคุณไป ศึกษาดูให้ดีแล้วครม.จะเอาตามที่ท่านเจ้าคุณ
อืม
พระยาตกาลีก็มาตั้งให้อาจารย์ผมเนี่ยครับท่านบุตรขันธวิทย์เนี่ยประธานกรรมการธรรมติคนที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ให้เป็นหัวหน้าคณะทำงานพิจารณาเรื่องนี้
อืม
ก่อนที่กำหนดจะส่งเรื่องให้มายังคณะรัฐมนตรีเนี่ย เจ้าคุณพระยาตกาลีนิพนธ์ไปถึงบ้านคุณบุตรนะครับไปถามว่าคุณบุตรเรื่องนี้คุณบุตรมีความเห็นยังไง ท่านบุตรก็บอกว่า รัฐบาลไทยควรคัดค้านไม่ยอมให้เขมรแก้ฟ้อง ท่านเจ้าคุณถามว่าเพราะอะไรคุณบุตรก็ถามย้อนมาว่า เป็นธรรมเนียมโจทก์เนี่ยเขาขอแก้ฟ้องเนี่ยเขาแก้ให้เสียหรือเขาแก้ให้ดีประโยชน์แก่เขา
เขาก็ต้องให้เป็นผลประโยชน์แก่เขา
ใช่อันนี้เพื่อจะเอาแผ่นดินด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยไม่ควรจะยอมรับตรงนี้
อา
เจ้าคุณบอกงั้นต้องด้วยความเห็นของผมก็ให้ทำเรื่องเสนอเข้าครม.ได้ พอเรื่องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ก็ มีมติว่า ไม่ยอมรับ การขอแก้ไขเพิ่มเติมคำฟ้องส่วนที่ที่ดินนั้นเป็นที่ตั้งปราสาทพระวิหารของเขมร
ค่ะ
รัฐบาลไทยก็แจ้งให้ทนายทำคำคัดค้าน ศาลโลกก็มีคำสั่งว่าเมื่อรัฐบาลไทยไม่ยอมรับอำนาจศาลในส่วนที่ฟ้องเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ดินเนี่ย
อืม อือฮึ
ศาลก็ไม่มีอำนาจพิจารณาก็ให้ยกคำร้องของเขมรไป
อา
มันคดีนั้นจึงพิจารณาไปเฉพาะตัวปราสาท
อืม
ครั้นไทยแพ้คดีจึงแพ้ไปเฉพาะตัวปราสาทนะครับเพราะเรื่องนี้ก็เหมือนกันถ้าเขมรจะฟ้องเนี่ยประเทศไทยมีทางต่อสู้มากมาย
อืม
หลักฐานถ้าจะสู้แล้วก็มีหลักฐานมากมายแต่ถ้าจะตัดฟ้องซะเลยก็บอกว่าเราไม่รับคำฟ้องของเขมร
อืม อืม อา
ศาลโลกก็จบเลยทำอะไรไม่ได้
อืมเพราะฉะนั้นแปลว่าเรื่องนี้
เพราะอย่าเอาเรื่องนี้มาขู่
อื ถ้าจะหาทางออกกันโดยสันติเนี่ย คือศาลโลกน่าจะไม่ใช่คำตอบ ถูกไหมคะ
ใช่ครับถ้าจะโดยสติคุณขุดเจาะน้ำมันในฝั่งของเราเนี่ยให้เรียบร้อย
เขาจะยอมไหมคะ
มันเรื่องของเราเนี่ยอยู่ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจากเกาะกูดในด้านอ่าวไทยเนี่ยเราไปขุดตรงนี้ดีครับ
อ๋อ ที่มันไม่ใช่เป็นปัญหา
ใช่อันนี้เป็นปัญหาด้วยนะแต่ว่ามันปัญหามันของเราชัดๆใครทั้งโลกก็รู้เป็นของไทย
อืม
ฝั่งทะเลจากเกาะกูดตำบลเกาะกูดนะอำเภอเกาะกูดเนี่ยเข้ามาในอ่าวไทยเนี่ยไม่มีดินแดนเขมรติดเลยนะครับเพราะนี่เป็นของเรา
อืม
100% ทำไมคุณไม่ทำ
อืม
คุณจะไปอ้างเขมรขีดเส้นเดียวผ่าเกาะกูดมาเป็นยอมรับอันนั้นบ้าว่าแล้วไม่ทำเนี่ย
เออ อันนั้นใช่ใช่ใช่
เพราะอันนี้ไม่ใช่สาเหตุมูลฐานที่แท้จริงคือคุณรู้ดีว่า ถ้าไปขุดเจาะน้ำมันในฝั่งทะเลอ่าวไทยด้านเกาะกูดด้านนี้นะครับ ผลประโยชน์ที่ขุดเจาะได้ทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นแก่ประเทศชาติและประชาชน
อืม
โดยที่นักการเมืองอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
อืม
แต่ถ้าคุณยอมยกให้เขมรเสีย แล้วคุณไปขอแบ่งจากเขมรเนี่ยอยู่ๆเขมรก็ได้ลาภลอยมาก็แบ่งไปนะ
อืม
30% ก็จะเป็นอะไรไป
อืม
อันนี้เหตุผลที่แท้จริงใช่หรือไม่
อืม ทีนี้ อย่างที่ท่านไพศาลบอกว่าเรื่องนี้คือจุดตาย กระบวนการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ตอนนี้คืออยู่ในระหว่างการร่างคำฟ้องการรวบรวมอะไรต่างๆ ใช่ไหมคะ น่าจะใช้เวลานานขนาดไหนล่ะคะ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยเขากำลังเตรียมการกันอยู่แต่ขณะเดียวกันทั้งผู้ตรวจการแผ่นดินและปปชเนี่ยเขาก็มีอำนาจที่จะเตรียมการตรวจสอบไต่สวนได้เพราะเขารู้แล้วนี่
อืม อืม อืมอืม
ไม่ใช่จะเวทนี่ครับไม่รู้ร้อนรู้หนาวเนี่ย ไม่ต้องรอให้คนมาไหว้ติด
อืม
มาบนบานวาสารกล่าวเราก็ทำได้เลยอำนาจตามกฎหมายมีอยู่แล้ว
อืม ถ้าอย่างนั้น มุมมองของท่านไพศาลคิดว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ได้เกินสิ้นปีนี้ไหมคะ
คือถ้าคำร้องนี้มาเดินหน้านะครับผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ร้ายแรงมาก และศาลรัฐธรรมนูญคงไม่ปล่อยให้มีการย่ำยีหรือทำผิดในเรื่องร้ายแรงและเกิดความเสียหายต่อเอกราชอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติที่ยิ่งใหญ่มากศาลมีอำนาจที่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเพื่อไม่ทำผิดทำชั่วต่อไปอีก
อืม หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วบ้านเมืองจะเป็นยังไงล่ะคะ
ก็เป็นไปตามก็ปลัดถ้าหยุดทั้งครม.ก็ต้องปลัดกระทรวงก็รักษาการไปตามรัฐธรรมนูญ มันไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคนทำหน้าที่
อืม
ที่สำคัญพี่น้องทหารก็จะยอมไม่ถึงวันนั้นไหม
อืม อ๋อ
เพราะเขารักษาบ้านเมืองมาตั้งแต่ยุคไหนตอนสมัยไหนแล้วแล้วอยู่ๆนักการเมืองมาทำอย่างนี้เขาจะยอมเหรอตอนนี้ไม่เห็นเลยพึ่มแล้วมีผู้คนมาเรียกร้องให้ทหารเข้าไปรักษาแผ่นดินกันเต็มไปหมดแล้ว
อืม
และเสียงเรียกร้องของประชาชนมันศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แปล
ทหารถึงแม้จะไม่อยากทำอะไรเนี่ยแต่ถึงวันหนึ่งก็ต้องเคารพต่อเสียงของประชาชน
อืม อืม แปลว่าภายในสิ้นปีนี้นี่
ก็เนี่ยครับน่าจะมีเหตุอันเป็นที่จะจัดการเรื่องนี้ได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นเราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดสำหรับสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงนี้ถูกไหมคะเพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยร้อนๆทั้งนั้นกรณีคำร้องของคุณธีรยุทธ์ก็ว่าร้องแล้วร้อนแล้วนะคะแล้วยังมีกกต.ที่มองว่ามีมูลกับคำร้องเรื่องคุณทักษิณครอบงำเพื่อไทยและยิ่งมาเจอดอกนี้เข้าไปอีกหนึ่งดอกที่ร้ายแรง
ครับครับ แล้วยังมีเรื่องชั้น14อีกไง
นี่
ที่ไม่รู้ว่าศาลจะไต่สวนออกหมายจับหมายขังกันวันไหน ที่นายชาญชัยจะไปร้องที่เป็นข่าวนะ
อ๋อซึ่งคุณชาญชัยเห็นว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับถ้าเป็นข่าวก็เป็นอย่างนั้น
ก็ต้องรอดูว่าในเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไรแต่วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านไพศาลพืชมงคลมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้าเนี่ยจะพาไปดูหน่อยว่าเอาละ นิดาโพลไปสำรวจความคิดเห็นของประชาชน41%กว่าๆมองว่ารัฐบาลอยู่ยาวครบเทอมไปจนถึงปี 70 แต่ถ้าเอาส่วนอื่นๆมารวมกันนะคะอยู่ได้เกือบครบเทอมหรือ2ปีหรือปีเดียวหรือถึงสิ้นปีนี้ก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เกินครึ่ง แล้วนักวิชาการอย่างท่านอาจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับรัฐบาลนี้แล้วจะมีมุมมองว่าจะอยู่ได้แค่ไหนไหวไหมช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ